สวัสดีค่ะ ชื่อนางอรุณีจงปั้นนะคะ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ วันนี้ได้ทำการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม ผลจากการสอนก็พบว่า มีความประทับใจในตัวนักเรียนที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะค้นคว้าหาความรู้ในชิ้นงานที่ครูได้มอบหมายให้นะคะเขามีความตั้งใจมองดูแล้วรู้สึกว่าถ้าเรา หากระบวนการต่างๆหาเทคนิคหากิจกรรมอะไรที่ให้เขาได้ทำร่วมกันกับเพื่อนๆคือไม่ได้ปล่อยให้เขา ทำอะไรคนเดียว ในการระดมความคิดในการสืบค้นหาข้อมูลการเรียนการสอนของนักเรียนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าชิ้นงาน ที่นักเรียน เขาถ่ายทอดออกมาจากการระดมความคิดจากการบูรณาการในสิ่งที่เขาได้สืบค้นมา ชิ้นงานที่เขาทำนอกจากเขาจะใส่ความรู้ที่เขาสืบค้นมาได้เขายังมีความเป็นศิลปะ มีความตกแต่งชิ้นงานของเขาให้ดูดีให้องค์ประกอบนั้นเขาสมบูรณ์อันนี้คือมองนักเรียนแล้วรู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นของเขานะคะซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ เด็กๆจะมองว่ายากแต่ถ้าเราใช้มองค้นพบว่าถ้าเราใช้เทคนิควิธีการอะไรก็ตามที่เป็นการสืบค้นที่เป็นการมีส่วนร่วม ของทุกคนได้มาร่วมกัน ก็ชิ้นงานก็ออกมาน่าจะดีจากการที่แบ่งกลุ่มเนี่ยคือแบ่งกลุ่มทราบว่านักเรียนที่สอนมาเนี่ย ไม่ได้มีความเก่งมากมายเขาจะอยู่แค่กลางกับอ่อนเพราะฉะนั้นการแบ่งกลุ่มที่ในกลุ่มจะมีเด็กปานกลางแล้วก็เด็กที่อ่อนรวมถึงเด็กที่ เขาเรียกว่า เป็นเด็กพิเศษนะคะเพราะนั้นมองเห็นในกระบวนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือความประทับใจมากที่เขาสามารถดึงกลุ่มของเขาจนทำชิ้นงานได้ประสบความสำเร็จนะคะปัญหาอุปสรรคที่เจอก็น่าจะเป็นในเรื่องของเวลาที่เราให้ชิ้นงานกับนักเรียนไป จากตามแผนการสอนเนี่ยเรามองว่าเราให้แค่15นาทีหรือ20นาทีแต่ว่านักเรียนกลุ่มนี้นักเรียนชั้นนี้เขาต้องการเวลาในการสืบค้นในการทำงานมากกว่านั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ควรจะปรับไปเรื่อยๆให้โอกาสเขาไปเรื่อยๆก็น่าจะพัฒนาได้ในโอกาสต่อๆไป ถ้ามีกิจกรรมหรือทำอะไรที่เป็นการกระตุ้นแบบนี้บ่อยๆก็คิดว่าเขาน่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ